มา <coughs> มาหาป๋าไหมคือเก่าละลงจากแมคโครขึ้นรถไถต่อแล้วว่ะ สวัสดีครับอยู่กับช่องออมสินออนทัวร์ด้วยพี่น้อง อ้าว ก่อนง่ายขนาดป๋า เหยียบไม่แตกว่ะ ดินมันแข็งเด้อเนี่ยดินตรงที่ เรา พี ซี ร้อยยี่สิบไปตักมามาเทนี่แหละ เนี่ยหน้างานหน้างานเราตีเลยหน้างานของป๋าไหม ผมเต็มหมดเลยพี่น้องผมไปนู่นผม เต็มไปนู่นระดับทาง แปลงนี้ประมาณสัก สามไร่ได้อยู่มั้งสามไร่นาสามไร่นาจะได้ ประมาณสามไร่ ไม่รู้เขาจะทำอะไรนะมันนู่นเขาจะเดินไฟมั้ง เดินเสาไฟแก กำลังงงงงกันเดิน เอาฝั่งนี้หน่อยไปผมมาเดินมานี่ป๋าก็ไปนู่น มีแข็งๆก้อนใหญ่ๆด้วยป๋าแกว่า มันเหยียบไม่แตกด้วยขนาดแมคโครยังขุดไม่เข้า มันต้องมีขึ้นสั้นสองคือเก่าเลยพี่น้องเอ้ยมันไม่ได้สั้นเดียวหรอก เออ ใจเย็นป๋าใจเย็น ยังไงล่มกองเขาก็เห็นได้ก็ได้ รถแมคโครแกเองนะรถไถก็รถไถแกเองแกจะว่าจะเอาคันใหม่อยู่ใช่ไหม ไอ้แกว่าเจ้าคันใหม่อยู่ด้วยเจ้า พี ซี พี ซี ร้อยยี่สิบรุ่นสามแกจะปล่อยใช่ป่ะ เดี๋ยวเขาจะมาดูอยู่ใครสนใจก็มาดูได้ด้วย สภาพเก่านอกคันนั้นแหละคันที่ผมไปถ่ายให้ดูแหละมันแกไม่รู้บอกราคาเท่าไหร่ด้วยไม่ได้ถามราคา แกจะไปหาร้อย ร้อยสี่สิบหรือร้อยสามห้าของ แคทนี่แหละมาใช้ลองดูแกว่า ตอนนี้มันช้ามันมันไม่ทันงานถึงจะทำงานได้อยู่แต่มันช้าแกว่า แต่อย่างแก ป๋าแกต้องการคนขับด้วยอยู่เด้อ อยู่โซนไหนบ่โซน ดอนมงอำเภอหนองเรือ มาเลย สนใจต้องการขับรถแมคโครใช่ป่ะแต่รถยกแมคโครยังไม่มาเด้อ นะรถแมคโครมาเดี๋ยวจะไปถ่ายรีวิวอีกทีหนึ่ง ค่อยมาสมัครกับแก เล่นเป็นไปไถไปยาวแท้ป่าผมก็ขี้เกียจเดินตามตัวเนาะ อืม ป๋าแกเอาทุกอย่างนะรถไถแกก็เอารถแมคโครแกก็เอา นายหน้าแกก็เป็นเองรถแมคโครเอง ดินแกหาเอง แกหาแต่รถร่วมอย่างเดียว แกเอาทุกอย่างเลยบ่ป๋า จะจะมันรั่วไหลไปไหนไหนเลยบ่เงิน อืม อืม ดินมันแข็งมันก้อนใหญ่เลย ไม่ใช่วัยรุ่นนะพี่น้องนะ วัยรุ่นเหมือนกันแต่รุ่นแก่หน่อยรุ่น ใจเย็นๆหน่อยแต่นี่คือจะว่า ทำไปเรื่อยๆ ถ่ายหน้างานให้ดูเฉยๆหรอกพี่น้องไม่มีอะไรมากมายคนดันดินก็ไม่ มันไม่ใช่เหมือนวัยรุ่นพุดๆปัดๆนะจะดู มันหน่อยมันไม่มันหรอกดูคนแก่ดันดินมันไม่มันหรอก มันต้องไปดูวัยรุ่นดันดินหนึ่ง ไม่งั้นถ้าอยากจะให้มันเลยต้องไปขับรถต้องเป็นรถเท่าแก่งั้นบ่เป็นลูกน้องขับรถเท่าแก่นั้นจะมันอยู่ แต่เป็นวัยรุ่นถ้าขับรถตัวเองก็ไม่ค่อยมันเท่าไหร่เลย ถ้าขับแรงไม่ได้เดี๋ยวมันห้ามันห้างมาได้ซ่อมเองนะ ขับรถตัวเองทำแรงไม่ได้เดี๋ยวมันห้างนะพี่น้องเด้อจะบอกให้เด้อ ถ้าขับรถเท่าแก่เท่าแก่ซ่อมเด้อ ไม่เชื่อไปลองดูเด้อพี่น้องเด้อใคร ที่เป็นลูกน้องนะที่ไปขับรถเท่าแก่นะ ที่ใดก็ได้ตัวบนรถเขาเนาะ นั่นนะ ห้างมากเท่าแก่ซ่อมอย่างเดียวนะ ถ้าขับรถเจ้าของยองคืออยากเหยียบน้ำอยู่คือว่านี่ ถ้ารถเท่าแก่เต้นโค้งมาหอดต่อ นะน้องน้องพี่น้อง ทำไมป๋าแกเอา เอานี่ไม่เอาก้านตาลมันทำไมล่ะเอ้า แนวลูกพี่อันป๋าหักไม่ที อ่ะเขาว่าไปน้ำเจ้าด้วยไปผมเมื่อยย่างแล้ว อืม ก่อนไงโพดปลาเลยมันเหยียบก็ว่าแตกเนาะ ไม้อันนี้ไอ้ท่อนปูนเนี่ยข้างหลังวางอยู่ข้างบนเอาใส่ทำไมตีมันไถนาไม่เข้า เนี่ยมันเป็นดินแบบนี้นี่ มันไถไม่เข้าแล้วมันเกลี่ยนมันแข็งเลยดิน เที่ยวใส่เนี่ยใส่ถ่วงให้มันหนักเพิ่มขึ้น มันหนักแรงกดมันเยอะ มามาอีกรอบหนึ่งผมก็จะนั่นป๋าเลยมามามา ให้ดูไทยให้ดูอะไรดีนู่นถ่ายดูรถไถนู่น พามาดูหน้างานป๋าไหมเฉยๆหรอก แต่ใช้ดินอีกเยอะอยู่ ในชั้นแรกยังไม่เต็มเลยเด้อชั้นแรกยังไม่เต็ม ระดับมันจะใส่สิ ระดับอยู่ขีดแดงๆเห็นป่ะนี่ระดับมัน ระดับนี่ระดับ ระดับมันจะข้างหน้า ระดับ ระดับขีดแดงๆต้นระดับ ประมาณสูงจากพื้นก็ประมาณสักประมาณสักห้าสิบหกสิบเซนจากพื้น นี่ดีห้าสิบเซน ไปทั้งบุญยังบ่พอคือเบิดดินอีกหลายอยู่ ไม่รู้ป้าแกเมาอะไรนี่มาทำกับเนี่ยเรานี่ก็ได้มา ทำกับเธอ อันนี้เราเป็นเที่ยวเรือเป็นเป็นงานเหมาแม่ เหมาเรือเป็นเที่ยว เหมาเท่าไหร่
แล้วสามแสนหมดละ
แล้วฉันจะแปลงนี่จักไร สามสามไรมันบ่ ประมาณสามไรเนี่ยพอเบิ่งแล้วประมาณสามไรกลัวบ่ถั่วไร
สามไรหนึ่งงานไปนี่
สามไรในงานเมียน
มีงานอยู่มีงานอยู่
เพราะมันเป็นมณฑลไหม
เออเป็นมณฑลแม่นประมาณพันกว่าเที่ยวบ่พันหรือพัน
ที่ พันกว่าเที่ยวเนี่ยมันบ่
อืม
ยี่นี่ได้พออันหกร้อยไป
บ่
ไม่ได้พอหกร้อยเที่ยวมันบ่ อันนี้อันนี้ตั้งหากดิ
อันนี้จ้าอันนี้เขาก็ฮอดเครื่องนี่ของเขาแหละเขาก็สิดันดัน
อันนี้ดินอันนี้ดินมาแต่ใส่นี่
ดินดินช้านี่คอยเอามา
มันดินมาเป็นบรรลุน้ำมันบ่
บ่ดินมองบ่บรรลุนกับแม่นแล้วก็ดินบ้านมองกับแม่นมันเป็นดินจ้า
โอ้มันเป็นดิน
มันก็คอยกระทบร่วมกัน
มันเป็นดินสองบ่องมันบ่
เออดินสองหม่อง มื้ออื่นมื้อฮื้อ
พอพออยู่นี่ถมสาพอมาแม่นบ่
ผมไปเบิดเลยแม่นเบิดเลย
ที่อยู่นี่ก็ขบงัวกับถมสาข้างหลังอีก
อืมอืมอืม แม่สมทอกันไปเบิดเลย
อืม อันนี้บัดนี้ตัวพื้นแต่ว่าพื้นนี่กับอันนี้มันคนละเจ้ากันติ
คนละเจ้าแล้วจนเป็นเจ้าเดียวกันแล้วขาย
อันอันนี้ตัวอันนี้เป็นห้องน้องติหรือห้องไอ้
เป็นข้างอ้ายข้างอ้าย
อันนี้ห้องอันนี้ห้องไผนี่ห้องไอ้ห้องไอ้หรือห้องน้อง
อันนี้ข้างนอก อันอันนี้อันนี้
อันนี้ห้องผู้ร้านอันนี้ห้องผู้ร้านรถล่างรถเป็นบ่
อันนี้ข้างนอก เออข้างอ้ายข้างนอก
ห้องไอ้นี่บ่
เออ
ห้องผู้ขับสองแถวคันไหนอันนี้บ่
บ่สองแถวอันนี้เรายืนอยู่นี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 ่แม่นบ่เราเฮ็ดอ้อยบ่ได้ขับสองแถว
อืม
สองแถวสิเป็นอีกแปลงหนึ่งของงัว
โอ้บนพุ่นว่าฟองงัวป้าบักเผาเห็นบ่
ป้าเข้าทหารของของงัวทหาร
โอ้บังฟองงัว
เออของป้าเข้าเพิ่นก็ขาย
นี่นี่จักห้องจักเจ้านี่
อันนี้เจ้าเดียว มันผู้นี้ได้หลายก็มู่นี่ขายอันนี้ก็แม่ต้องเล่าได้แล้วขาย
ห้องผู้ล้างรถมันบ่
เออ นั่นน่ะ
อืม สามไร่กว่าประมาณ แม่แกว่าเหมาประมาณสามแสนกว่าเนาะสามแสนกว่าบ่
สามไรหนึ่งงานก็ได้ บ่ถึงกับบ่ถึงสามแสนเลย
จะใส่ดินไหลเด้
เออใช่ดินเลย
มันยกขึ้นมันยกขึ้นสูงยกจากถนนเก่ามาจากห้าสิบเซน
สามสิบเส้น
สามสิบเซนบ่
เออสามสิบ
คืออยู่ว่าระดับเดียวกับแปลงพุ่นบ่
ก็ลูกสูสีกันนะไป
สูสีมันก็แปลงพุ่นละแปลงที่ถมแล้วมันบ่
อืมสูสีกันเจ้าเขาก็จะสูงกว่าอยู่
อืม
อาบาด ไอ้เห็นผู้คนบ่ล่ะ
สำหรับคลิปนี้จบเพียงแค่นี้ก่อนนะพี่น้องนะคลิปหน้าเจอกันใหม่กับออมสินออนทัวร์สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ เนี่ยดูกับแม่แกนี่นี่แม่แม่แก ผู้รับเหมา นายหน้า
เออเออเออเราเลย
คลิปหน้าเจอกันใหม่เด้อ
เออ ใช่นี่คือเราเป็น